ประสบการณ์การตลาดจากเทศกาลเจนนี่ที่ทำให้วงการธุรกิจต้องตกตะลึง เปลวไฟไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์ Shoppertainment หรือการร่วมมือกับคนดังทั้งหลายเทศกาลนี้ได้สร้างกระแสในประเทศไทย จนแทบไม่มีใครไม่รู้จัก ทุกอย่างเกิดขึ้นจากความเข้าใจลึกซึ้งในพฤติกรรมผู้บริโภคชาวไทย ที่รักความบันเทิง และการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ขายระหว่างการซื้อสินค้า ซึ่งแตกต่างจากชาวตะวันตกที่มักจะเลือกซื้อสินค้าผ่านอีคอมเมิร์ซโดยไม่ต้องมีการติดต่อหรือปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของสินค้าหรือผู้ขายเอง ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแบบเจนนี่ฟีเวอร์ใช้กลยุทธ์ที่ไม่เหมือนใครและได้ผลอย่างเหลือเชื่อเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตุหรือที่รู้จักกันในชื่อเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ใช้การไลฟ์ขายสินค้าผ่านโซเชียลมีเดียโดยการผสมผสานระหว่างความบันเทิงและการช้อปปิ้งเข้าด้วยกันเรียกว่า Shoppertainment ทำให้กลยุทธ์นี้ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในหมู่ผู้บริโภคชาวไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลยุทธ์การร่วมมือกับคนดังเช่นดาราและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่เข้ามาร่วมไลฟ์ทำให้ความนิยมเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณกลายเป็นกระแสที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ทั้งยังใช้กลยุทธ์ Fear of Missing Out FOMO หรือการทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่าถ้าไม่ซื้อสินค้าตอนนี้จะพลาดโอกาสดีๆไป การขายสินค้าในช่วงเวลาจำกัด พร้อมราคาพิเศษ ในช่วงไลฟ์ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าโอกาสทองนั้นกำลังจะหลุดมือไปการกระตุ้นแบบนี้ทำให้ผู้บริโภคมีแรงจูงใจในการซื้ออย่างมากถึงแม้บางครั้งยังไม่ได้ต้องการสินค้าจริงๆ ก็ยังเลือกซื้อเพราะกลัวพลาดโอกาสดีๆ นอกจากนี้เจนนี่ยังใช้เทคนิคการจัดการไลฟ์เพื่อเพิ่มเวลาที่ลูกค้าจะอยู่ในไลฟ์นานขึ้น ด้วยการสลับระหว่างการโชว์สินค้า และการพูดคุยกับดาราคนดัง ซึ่งช่วยรักษาผู้ชมให้คอยติดตามอย่างต่อเนื่อง และไม่หลุดจากไลฟ์ ไม่เพียงแค่กลยุทธ์ออนไลน์เท่านั้นที่สร้างความสำเร็จให้กับเทศกาลนี้เจนนี่ยังใช้การขยายกิจกรรมจากออนไลน์ไปสู่การจัดงานออฟไลน์ เฟสติวัล Live Market by ยูเจน โดยมีการเช่าบูธสินค้าในราคาสูงถึง 1 ล้านบาท ซึ่งไม่เพียงแต่ทำให้ผู้ชมสามารถสัมผัสประสบการณ์การช้อปปิ้งแบบใกล้ชิดกับดาราและอินฟลูเอนเซอร์แต่ยังเพิ่มช่องทางการทำธุรกิจได้อีกหลายรูปแบบ จะเห็นว่ากลยุทธ์นี้ไม่เพียงแต่เป็นแค่การขายสินค้าแต่เป็นการสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำให้กับผู้บริโภคผ่านการบันเทิง และการมีส่วนร่วมที่ทำให้การซื้อสินค้ากลายเป็นกิจกรรมที่มีความสนุกสนานและน่าตื่นเต้นสำหรับ SME หรือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ การนำกลยุทธ์เหล่านี้ไปใช้สามารถเพิ่มฐานลูกค้าและรายได้อย่างมหาศาลได้ แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับกลยุทธ์นี้ คิดว่ามันจะยั่งยืนในระยะยาวไหม หรือคุณคิดว่าเป็นแค่กระแสชั่วคราว แชร์ความเห็นของคุณกับเราในคอมเมนต์ด้านล่าง